ลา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 ไปก่อนนะ วันนี้จะไปธนาคาร
ไปฝากเงินเหรอ
ไปฝากต้นไม้
ฮะ <laughs> ขำกลิ้งอ่ะ
ขำอะไร ไปฝากต้นไม้ จริงๆนะ ได้เงินด้วย
ฮะ ได้จริงอ่ะ
ที่ธนาคารต้นไม้ไง ไปกับเพื่อนพอเพียงกัน
ธนาคารต้นไม้ มีจริงด้วยเหรอ งั้นไปดูกัน
เพื่อนพอเพียงวันนี้พบกับน้องจูนและน้องแพร โอ้โห ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
โอ๊ย ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ยนะ
อย่างกับทะเลทรายเนี่ย
ดูสิต้นไม้หายไปไหนหมดเนี่ย มองไปทางไหนก็เจอแต่คอนกรีต นี่ก็คอนกรีต นั่นก็คอนกรีตโอ้ยร้อนจริงๆเลย ทำไมโลกมันร้อนอย่างนี้ ร้อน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  จะเป็นลมอ่ะ
โอ้โอ้แย่แล้วดวงดี
เอ้ย โอ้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 ยร้อน โอ้ยร้อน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 อุ้ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเหรอเนี่ยดูสิ กลายเป็นทะเลทรายไปแล้วเหรอ พี่เสมาให้ดวงดีมาเจออะไรเนี่ย ร้อนจังเลย ร้อนร้อนร้อนอุ้ยมีแต่ทะเลทรายอุ้ย
อ๋อ ที่แท้ก็ฝันไปนั่นเอง
โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ย ไอ้อะไรกันเนี่ยฟ้าดินลงโทษดวงดีแล้ว ดวงดีขอโทษครับ ดวงดีจะไม่ไปเด็ดต้นไม้แล้วครับ ดวงดีจะไม่ทำแล้วครับ ดวงดีขอโทษครับ ดวงดีขอโทษ ฮะ นางฟ้า มีนางฟ้ามาช่วยดวงดีแล้วครับดีใจจัง่เลยครับอุ้ยนางฟ้าคร
อาสงสัยดวงดีคงร้อนจนกระทั่งัมองเห็นเพื่อนๆเป็นนางฟ้าไปแล้ว
บ โห ต้นไม้ ต้นไม้จ๋าต้นไม้ ต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดวงดีไม่ร้อนแล้ว เย้ มีความสุขจังเลยฮะ
แล้วที่นี่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย เต็มไปด้วยต้นไม้หลากหลายนานาพันธุ์ อื้อหือ สดชื่นจังเลย
เพลิดเพลินจำเริญใจจัง โอ้ย ฮะ นางฟ้า ดวงดีเจอนางฟ้าอีกแล้วครับ ดวงดีอยู่บนสวรรค์แล้วเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะ นี่ธนาคารต้นไม้ค่ะ
ธนาคารต้นไม้ ธนาคารต้นไม้เป็นยังไงเหรอฮะ พาดวงดีไปเรียนรู้หน่อยสิฮะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาดวงดีไปเรียนรู้กันนะคะ
ครับ ไปกันเลย และที่นี่ล่ะครับ ที่ดวงดีจะมาเรียนรู้ภารกิจธนาคารต้นไม้
และภารกิจในวันนี้ก็คือ เรียนรู้เรื่องธนาคารต้นไม้
เชิญจ้ะมาช่วยกันดู ช่วยกันปลูกเออเพาะต้นไม้นะ มีเม็ดมะละกอที่จะแจกให้ปลูกเพาะ แล้วก็มีเม็ดขนุน นี่นะคะ เม็ดขนุน แล้วก็อันนี้เม็ดมะม่วง
ดูสิครับ มีเมล็ดพันธุ์หลากหลายเลย เอ๊ะ เขาเตรียมเอาไว้ทำอะไรกันนะ
คือ ฝักคูณนะคะ
ฮ่าทำอะไรกันอยู่ฮะ
อ๋อ ธนาคารต้นไม้กำลังจะเปิดแล้วค่ะ
ธนาคารต้นไม้กำลังจะเปิดแล้ว แสดงว่าจะต้องมีคนมาถอนต้นไม้นะสิฮะ
ไม่ใช่ค่ะ แจกพันไม้ให้แก่เพื่อนๆไปเพาะปลูกกันค่ะ
อ๋อ ให้ดวงดีช่วยด้วยนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ทำอะไรบ้างคะเนี่ย
อ่าช่วยเพาะเมล็ดมะละกอนะคะ แล้วก็มีมะม่วง
อืม
ตอนนี้เม็ดมะม่วงด้วยนะคะ
โอ้เม็ดเบ้อเร่อเลย
ค่ะ
ดวงดีเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย
เหรอคะ
แล้วใส่ลงไปลึกไหมครับ
อืม อันนี้ไม่ต้องลึกนะคะ ใส่แค่ลอยๆขนาดนี้ก็พอนะคะ
ถุงนึงกี่เม็ดครับเนี่ย
มะม่วงถุงละเม็ดนะคะ เพาะเม็ดขนุนนะคะ ถุงละสองเม็ด ไม่ต้องเจาะลึก ไม่ต้องใส่ลึกมาก พอดีๆ ถ้าใส่มากเกินไปมันก็จะไม่งอกนะคะ ลึกเกินไป
เห็นไหมครับว่าการเพาะเมล็ดนั้นต้องเพาะอย่างพอดีพอประมาณด้วยนะครับ
ไม่ได้ แค่นี้ โอเคแล้วก็ ต้นคูณนะ ฝักคูณ
วิอะไรเหรอครับนั่นน่ะ
นี่ อันนี้ฝักคูณค่ะ
ฝักคูณ
ค่ะ อันนี้ฝักคูณ
แกะเม็ดข้างในออกมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ เอาเม็ดข้างในออกมา แล้วก็เอาเพาะนะคะ กดลงไป
ไม่ยากเลยนะครับ
ขนาดนี้
ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะลองไป้ทำดูก็ได้นะครับ
โอ
แต่ที่สำคัญก็คือต้องคัดสรรเมล็ดพันธุ์ให้ดีก่อนจะปลูกนะครับ
แล้วเลือกเม็ดยังไงล่ะครับ
เลือกเม็ดที่ เนี่ย เรียกเม็ดอะไรเต่งตึง เม็ดที่แข็งแรงนะคะ ที่ไม่รีบค่ะ
หยอดลง
ที่เม็ดที่ไม่รีบ
หยอดลงไปถุงละเม็ดเหรอฮะ
สองเม็ดค่ะ
สองเม็ด
ถุงละสองเม็ดค่ะ
ตรงนี้ช่วยปลูกฮะอืมใส่เม็ดขนุนแล้วก็กดลงไปกดลงไป
โอ
โต้เร็วๆนะขนุนดวงดีจะได้กินขนุน
ดวงดีทำได้หรือเปล่าคะ
ทำได้ครับสนุกจังเลยครับ
ทำได้หรือเปล่า
ทุบลงไปทุบลงไปหยอดลงไปหยอดลงไป
ดูสิครับ นอกจากเมล็ดพันธุ์แล้วก็ยังมีต้นกล้าที่ธนาคารต้นไม้เพาะเลี้ยงเอาไว้
ทำไมต้องปลูกพืชพวกนี้ด้วยล่ะครับ
เพราะพืชพวกนี้สามารถรับประทานได้ค่ะ
อืมเราได้ไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆเขาเอาไปทำยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
เอาไปเพาะปลูกค่ะ แล้วนำส่งคืนธนาคาร สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ธนาคารจะเปิดทำการแล้วครับ
อ้าวธนาคารเปิดแล้ว
เห็นไหมครับว่าขั้นตอนการเบิกก็เริ่มจากการรับเอาเมล็ดพันธุ์และถุงเพาะปลูกไปคนละหนึ่งชุด
เข้าแถวกันดีๆ
หลังจากเบิกทุกสิ่งไปครบแล้วก็ถึงขั้นตอนต่อไป
อ้าวนี่นะเวลาผสมดินเอาดินร่วนสามส่วนนะ
ตักขึ้นมานำไปเทไว้
แล้วก็แกบเผาอีกหนึ่งส่วนนะ
นำเอาแกลบนั้นไปผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน
วัววัวดวงดีไม่ปลูกต้นไม้แล้วฮะดวงดีจะไปเล่นกับวัวฮะ
อ้าวดวงด
วัวจ๋าวัวจ๋ามาเล่นกันเถอะ
ี เขาให้มาเรียนรู้เดี๋ยวก็ทำภารกิจไม่สำเร็จหรอกดวงดีกลับมานะ ดวงดี
ลุงดีมานี่เดี๋ยวนี้นะคะ
ครับ
นี่หนูจะสอนธนาคารต้นไม้นะคะไม่ใช่ธนาคารวัวค่ะ
ขอโทษครับแล้วนี่อะไรเหรอคะขี้วัวเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะนี่แกบดำแกบเผาค่ะ
แกลบเป็นยังไงเหรอฮะ
แกบคือเปลือกของข้าวค่ะแล้วนำมาเผานะคะจะได้เป็นแกบดำค่ะ
เอาไว้ใช้ทำอะไรเหรอฮะ
เอามาผสมกับดินร่วนนะคะแล้วจะเป็นเอานำไปปลูกต้นไม้ได้ค่ะ
น่าสนุกจังเลยฮะ ให้ดวงดีช่วยด้วยนะครับ
โอ้โหดูวิธีในการคลุกดินให้เข้ากันของดวงดีสิครับ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
โอ้โหสนุกกันใหญ่เลย
ดวงดีสู้สู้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 
อือหือดูลีลาของดวงดีซะก่อน <laughs> เต้นจนหอบเลยนะดวงดี
เอามือลงเข้าไปนะคะขี้ถุงออกให้ขยายนะคะ
ใส่ลงไปในถุงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอคะงั้นตักดินใส่ถุงให้ดวงดีเลยคะดวงดีอยากตัวสูงสูง
เขาให้เอาไปปลูกต้นไม้ดวงดี ดูสิ
สนุกจังเลย <laughs> พี่เสมาต้องอิจฉาดวงดีแน่ๆเลยฮะ <laughs> ธนาคารต้นไม้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ
เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของชาวบ้านค่ะที่จะดำเนินตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในการปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างค่ะสมาชิกจะได้ในส่วนของอุปกรณ์ห้าร้อยชุด นะคะแล้วก็คืนมาให้กับธนาคาร สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของเด็กๆเองเนี่ยเด็กๆเขาจะมาช่วยพ่อแม่ปลูกนะคะแล้วก็จะมาช่วยในส่วนของทางธนาคารปลูกนะคะก็เมื่อเริ่มเพาะหมายถึงว่าเด็กๆเริ่มเอา ดินใส่ถุงนะคะแล้วก็ใส่เมล็ดลงไปเขาก็จะได้หนึ่งบาทนะคะแล้วดูแลจนต้นไม้ขึ้นมานะคะเป็นต้นนะคะเขาก็จะได้อีกหนึ่งบาทนะคะรวมแล้วก็ได้ถุงหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ยคือสองบาทนะคะ
เราได้เมล็ดพันธุ์มาจากไหนครับ
ค่ะถ้าเป็นไม้ผลนะคะก็จะคือจากที่ชาวบ้านกินนะคะแล้วเก็บเมล็ดพันธุ์นั้นหยอดลงถุงเพาะที่เขามีอยู่ได้รับไปนะคะส่วนที่เป็นไม้ป่านะคะหรือไม้ที่ เป็นไม้ใช้สอยอาจจะเป็นขอจากทางในส่วนของศูนย์เพาะพันธุ์ของกรมป่าไม้หรือว่าเราก็ไปเก็บตามต้นไม้ที่มีพันธุ์ชนิดนั้นที่เราต้องการอยู่ค่ะตามฤดูกาลของเขาค่ะ
ดูสิครับ ในธนาคารต้นไม้นี้มีพันไม้หลากหลาย และล้วนเป็นพันไม้ที่มีประโยชน์ทั้งนั้น
นอกจากขนุนมะละกอมะม่วงที่ปลูกกันไปตะกี้แล้วยังมีต้นอะไรอีกครับ
หมากเม่าหลวงค่ะ
หมากเม่าหลวง เป็นยังไงครับเหมือนกับแมงเม่าไหมครับมันบินได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ ไม่เหมือนค่ะ มันเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะ สามารถทำน้ำผลไม้ได้ค่ะ
ทำน้ำผลไม้ได้ด้วยเหรอครับดวงดีอยากจะชิมจังเลย แล้วนี่ต้นอะไรคะ
ต้นฟ้าทลายโจรค่ะ
ฟ้าทลายโจรแสดงว่าจะต้องเก่งมากๆเลยใช่ไหมคะสามารถต่อสู้กับโจรได้ด้วยใช่ไหมคะยาอย่างนี้ใช่ไหมครับโย
ไม่ใช่ค่ะ
ยา
สามารถรักษาไข้และปวดท้องสามารถกินได้ค่ะ
ดวงดีขอลองชิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อืมขอชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย งำเอ้ยขมชะมัดเลยขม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 เออน้ำอยู่ไหนเนี่ยน้ำอยู่ไหน
หวานเป็นลมขมเป็นยาไงดวงดี
แล้วนี่ต้นอะไรคะ
ต้นเหลืองสิรินธรค่ะ
เหลืองสิรินธรเป็นต้นไม้ประเภทไหนครับ
ต้นไม้ประดับต้นใหญ่ค่ะ
อืมมีดอกไหมครับ
มีค่ะ สีเหลืองพวงใหญ่ค่ะ
โห ดวงดีอยากเห็นจังเลยครับที่เนี่ยมีแต่ต้นไม้ที่มีประโยชน์และสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ดวงดีชอบจังเลยเย็นด้วย
ดูสิครับธนาคารต้นไม้ที่นี่เป็นแหล่งฝากพืชพันธุ์ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจทั้งนั้นเลย สมแล้วที่เป็นเพื่อนพอเพียงของเรา
จูนกับแพรมาทำธนาคารต้นไม้ได้ยังไงครับ
ก็ผู้ใหญ่บ้านกระเบื้องน้อยนะคะ ชักชวนเรามาหาค่าขนมค่ะ
ได้เท่าไหร่ครับ
ต้นละบาทค่ะ
ต้นละหนึ่งบาท วันหนึ่งได้กี่ต้นครับ
สิบต้นค่ะ
สิบต้น
ประมาณ
ก็เท่ากับวันหนึ่งได้สิบบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเอาเงินที่ได้ไปทำอะไรครับ
ไปออมไว้ค่ะ
เก็บไว้ทำอะไรครับ
เพื่อเป็น เพื่อเป็นรายได้ในการไปโรงเรียนค่ะ
อืม เป็นค่าขนมไปโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
จูนกับแพรคิดว่าโครงการธนาคารต้นไม้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ แล้วจะสามารถช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนได้ค่ะ
ปลูกต้นไม้ได้กี่ต้นแล้วครับเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบ กว่าต้นแล้วค่ะ
แล้วเอาไปปลูกที่ไหนบ้างครับ
ก็ที่ธนาคารแล้วก็ที่บ้านค่ะ
ปลูกที่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้มันโตขึ้นเยอะแล้วหรือยังครับเนี่ย
ก็โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ
เอาต้นอะไรไปปลูกบ้างครับ
มะละกอค่ะ หรือไม่ก็ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ
มีแต่ผลไม้ที่กินได้ทั้งนั้นเลย
สำหรับเมล็ดพันธุ์ที่เบิกไปและเพาะจนต้นกล้านั้นเติบโตแล้ว เพื่อนๆก็จะนำเอากลับมาที่ธนาคารต้นไม้นี่แหละครับ
อ่าเด็กๆเข้ามาเลยลูก ใครได้อะไรต้นอะไรบ้างคะเชิญเลยเชิญเลยเร็ว
เย้ ต้นไม้โตแล้ว ต้นหนึ่งครับ ต้นหนึ่งใช่ไหมครับ สองบาทสองบาท ได้กี่ต้นครับ ครับ
นั้นค่ะ นั้นหมด
ดูสิครับ นอกจากจะเสริมให้ทุกคนเกิดความรักในการเพาะปลูกแล้ว ยังเสริมรายได้อีกด้วย อือหือ สมแล้วครับ ที่เรียกว่าเป็นโครงการธนาคารต้นไม้แห่งความพอเพียง
ครับแล้ววันนี้ดวงดีก็ได้เรียนรู้นะครับว่าถ้าเราไม่รู้จักพอเพียง ไม่รู้จักดูแลรักษาต้นไม้ โลกของเราก็จะร้อนจนไม่น่าอยู่เลยล่ะครับ วันนี้ดวงดีมีเข็มกลัดมามอบให้กับเพื่อนๆด้วยครับ และที่เพื่อนๆได้เข็มกลัดนี้ไปเพราะว่าเพื่อนๆเป็น
จะสอน
เพื่อนพอเพียง เย้
นำความรู้มาทำดีเพื่อสังคม ใจรักที่จะใฝ่ดีและเป็นที่ชื่นชม ให้ทำแต่ประโยชน์ ใช้ชีวิตไปตามทางที่เหมาะสม มีกินมีใช้ ไม่ต้องรู้แล้ว